หงายหงายลงมานี่ข่อยหับบ่ทันเด้
สวัสดีพี่น้อง กินข้าว
ฝานบางม่วง
กินข้าวกับก้อยหอยไปแล้ว
เอ้ย
ตบท้ายด้วยของหวาน ยายกินของหวานครับมีจะบักม่วงสุกนี่ล่ะ
เบิ่งอีนี่หน่อยแน่นอน
เอามันหนัก
ซื้อบักม่วงไม่ยา20 บาทได้จักหน่วยบุญ
โอ้ยได้หลาย
โอ้ได้ พวกเจ้ากินไปเหมือนจังหน่วยสองสี่
สองสามหน่วยล่ะ
ข่อยกินหน่วยอีเน่กินหน่วยหนึง
อีนี่หน่วยหนึ่งมื้อเช้านี่อีกหน่วยหนึ่ง
บักม่วงสุก
บักม่วงมันถูก
เบิดไปสามสี่หน่วยหรอก
บ่เพิ่นขายลีเพิ่นว่าคิดอยากขายออกให้มันเบิดเพิ่นว่า
มีจะหน่วยงามๆดีล่ะหวานบ่แม่
ข่อยไปซบพอดี เพิ่นว่าสิเอารถใหม่มาลงเพิ่นว่า
20 บาท
กินบักม่วงสุกกินกับข้าวพี่น้องผู้เฒ่า นี่ล่ะ
ตอนแรกเพิ่นว่า30 บาทข่อยเลยว่าซื้อไปผู้เฒ่ากินกับเขาวโอ้เอา20 บาทก็ได้แต่เอาแต่
ร้านใด
อยู่ทั้งอันสิมาโลตัสเลย
อ๋อ สิรถตัดหน่อยบ่
เพิ่น เออทั้งรางน่ะแหม ที่มันขายไส้กรอกย่างยามมื้อแลง
เจ้าคือเหลียวเห็น
ฮะข่อยย่างมา
ยางลงทั้งนั้น
เออข่อยย่างลงทางนั้นข่อยว่าสิย่าง ข่อยเลยเห็นบักม่วงพอดีเพิ่นติดป้ายไว้ข่อยก็เลย ซื้อให้อีแม่กินกับข้าวก่อนนะวะ
แซ่บบ่คุณยาย
มื้อนี้มื้อเดียวเด้ซั่นเพิ่นว่า
เอาวะ
คุณยายแซ่บบ่กินข้าวกับบักม่ว่
แซ บ
ง อากาศร้อนๆจังซี่กินของเย็นหวานๆเนาะ มันชื่นใจเนาะ
แม่นหยังมันมา
อากาศจังซี่กินของหวานๆจังชื่นใจเนาะ
กินของหวานๆเย็นๆแหมยังชื่นใจ
ก็กินหลายบ่ได้
เป็นหยัง
เดี๋ยวก็ ท้อง
ติ
ร่วง
โอ้ท้องร่วง
โอ้ย
อาหารหน้าร้อนต้องระวังครับพี่น้อง
อาหารต้องระวัง
เพราะว่า
ผู้เฒ่าก็ไม่ได้กินได้จังซี่ละ
กิน
แซ่บบ่เนี่ย
KFC อยู่บ่
ฮะ
กิน KFC อยู่บ่ ฮะ กิน KFC อยู่บ่สิซื้อให้
บ่
ติ
บ่กินดอก
บ่
ไว้น้องอีกจักตอนนี้ล่ะ
จักเที่ย
ติบ่กินจักเที่ย
กินบ่ได้
เป็นหยัง ปวดแข้งปวดขาบ่ KFC
เอ๊ะที่มันปวดแข้งปวดขาเพิ่น
เนี่ยกินกับหยัง นี่กินบักม่วง หอมจะบักม่วง มันกินบักม่วง
ที่เห็นตอนท้องเนาะ
แต่กี้แพ่ว่ามาซื้อให้ซุมื้อ เบิดมื้อละ 3-4 หน่วยพุ่น ตอนท้องนี่
เอามากมากมาก เอาถึง
เอามันกินหลายๆสูอีน้อยๆอะ
บ่ให้มันกินมันก็ค้างใส่ข่อย
เฮ้ย
นี่ก้อยบักหอย นิกกี้
เช้า
ก้อยบักหอยเต็มถาดบักไงหนึ่งก็หน่อยต้มแล้ว มาเอาหัวออกเอาตาออกแล้วมาก้อยครับผม ถ่ายอยู่แต่ว่า
แต่มันบ่ได้
กล้องตัวหน่อยมัน error มันก็เลย บ่เก็บลงเข้า memory โทรศัพท์
เบิดแล้วลูกเบิดแล้วพอแล้วย่าบ่ให้กินแล้ว
เลยบ่ได้
มันก็เลยบ่ได้ครับผม ปานวลก้อยให้
โบเบะ
โอ้ยสุดยอดเลย
โบเบะ
นี่ กรอบๆเลย
ตัวกูเห็นกินอยู่เลย
เต็มปากเลยนี่
ตัวหลายเห็นกินอยู่ดู
มาหน้า
โบเบ้บ่ได้ดอกพี่อีหล่ะ โบเบ้บ่ได้
พอแล้ว
มานาเช่นเคย
อีกบ่
พอแล้วน้องกินแล้ว
อีกบ่
มองหันมันกับคนเดียว
ยาเก็บของ
เอา
เครื่องเปียง
เตรียมตัวกลับบ้านเพราะว่าสิ
เอา
พอแล้ว
เข้าไป
ยาบ่ให้กิน
เก็บเสื้อผ้านี่
ยาสีหาแล้ว
ตากเสื้อผ้านี่ไว้มื้อนี้ฝนก็ยังสิตกนี่ล่ะพี่น้อง
ย้อนมันกินบกม่วงเปียงนึงแล้วมันบ่กินมันบ่กินข้าว
พายุฤดูร้อนหรือเปล่าบ่ฮู้
เร็วน่าเห็น ขโมย ขโมย
เพราะงูจักหย่ำแล้วเนาะ
ไม่
ยัง
ว่ามึงหาอย่างว่าอัน ฝังนี่ดึงอันนี้ออกมา
ดึงออกไปเฮ็ดยัง
มันจังบ่เปียก
มันจะบอกเดี๋ยวฝนจะตกเลยว่ะ
บ่มันสิหนาว
เตามันก็สิได้เข้ากับที่
โอ้ยเดี๋ยวพี่ใหญ่แล้วจัดการดอก
จังน้อยพังบ่เบิด
แล้วเอาหยังปก
เราปกไว้อยู่
เออเอาสังกะสีน่ะ สังกะสี
เดี๋ยวเรามาเราก็จัดการเองดอก
ว่าแล้ว
เขาบ่ได้ดังฟืนดังไฟ
โบเบ้แล้วโบเบ้บ่แล้วบ่แล้วโบเบ
มันดับหมดเหรอ้ โอ้มึงกล้วยหวีนี่ตัดได้แล้ววะ
อยู่ใส่บักกล้วยน้อยตัวนั้น
นั่นแหละ
นั่นดิ นั่นดิ
เดี๋ยวข่อยก็ออกลามแล้ว
ข้างของเมียแล้วอัน
แม่ เจ้าคือบ่ตัดกล้วยหวีนี่
ให้มันสุกค่าเคีย
เอาโอ้ยมันสุกคาเคีย ดิ นึกว่าใส่ มือ ห่อกระต้มขนม
เอามันคือบ่เอาแนวอันนี้มันเขาเมียเลยเนี่ย
เต็มเลยเด้เพิ่นสิให้มันสุกคาเคียพี่น้อง
อีหยัง บ่เมียเราไปบ้านเอาไปหน้าสิละ
อันนี้ใบยานาง
รอรถเขา
ตอนรถยัง เฮ็ดเตา เฮ็ดเตาก็ได้เด้นี่
แม่เอาขอแต่งของก่อน
เอาผู้ใดสิมาเอารถบักต่อบัดนี้
กับปนวนนี่ดิ
อ๋อติ อ๋อมันขี่รถกลับไปหมดเลย
มันด่ามันเฮ็ดจังซี่ใส่กู
อืม
เอามา
แม่แต่งของก่อนจะได้กลับบ้าน
กลับบ้าน ไม่ไปน้ำยายหน่อยบ่
บ่เป็นหมู่ใหญ่
ติ
บ่มีหมู่
นี่
เป็นหยัง
อยู่กับย่า
อันนั้นอันพ่อจ๋า
ขี่ใส่บักตาเนี่ยน้ำรถ
พ่อจ๋าไปเอาไปดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปู่
นี่
ลืมบักท้องกินมันตื่นกินน้ำ
เห็นไหมเห็นไหม
เปิด
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแต่เห็นบ่หันผู้ใดเอาเขาติ๊กเขาไปไว้ในเฮียนกินน้ำกลางคืนลูกข่อยห่อตื่น
สวัสดีค่ะ
กินน้ำกลางคืนวะนี่
อยู่กับคุณย่าเหรอ
ออกมาไว้
อ่ะสวัสดีค่ะเด้สวัสดีค่ะก่อน
เฮ้ย
เอาทุกจ้า
ยายมันบอกมันยาวกับตีใหญ่ออกมาเลย
ร้อนไหม
อ่ะสวัสดีค่ะ
ร้อนไหม
สวัสดีค่ะแล้ว
ร้อนไหม อะไรกัดตาเนี่ยอะไรกัดตาเนี่ย หมดกัดตา มดแดงน้อยแม่พี่น้องตัวน้อยๆเนี่ยอยู่น้ำนี่มันหลายครับมันปลิวมาน้ำลมบางทีเฮาบ่เห็นจังซี่ก็ลอยกัดเอา
เก่ง เก่ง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 
ที่เขาออกไปอยู่ เอาเมียติดมึง
เก็บของเมียบ้านครับผม เมียบ้านไปเพ็ญ
เกี่ยทองถิ่มเลยจ้อยน้ำ เกี่ยใส่ถังเอามาเทใส่ต้นไม้ มาโหดต้นไม้พี่ต้นมะฮง ต้นมะฮงกับต้นมะม่วงอยู่ทั้งพี่ มันสิได้เอาอันหยังมาตอกตอกตอกเอา ท่อนกล้วยไปใส่เอาขุดขี้ดินขึ้น เวลาซ้ำน้ำบ่ทันฟังมาฟัง
น้ำมาจะใช้อีก น้ำมาจะใช้ ฮะ น้ำมาจะใช้อีก
น้ำฝนน่ะลูก
โอ้ย
มันค่อยมันก็ไหลซอกออก
บ่มีดอกบ่มีดอก ฝนสิตกบ่ อ่ะโอเคพี่น้อง ซื้อบักม่วงมาให้ผู้เฒ่านะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามไปก่อนสวัสดีครับ